ข่าวด่วนข่าวดีมาแล้วนะครับ จี เอ็ม ประกาศเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับกิจกรรมสายฟรีนะครับกิจกรรม Booyah Day ซีซั่นสองนั่นเองนะครับที่จะเริ่มขึ้นเร็วๆนี้นั่นเองนะครับดูของฟรีสิครับโอ้โห มีทั้ง skin ปืนถาวรนะครับมีทั้งคู่หูนะครับผมแล้วก็จะมีกล่องศพโอ้มีกล่องสุ่ม skin ปืนมีผ้าปิดปากนะครับมีร่มชูชีพมี airboard นะครับมีโทเค็นให้เก็บโอ้โหกิจกรรมสายฟรีครับผมที่อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับผมใครนะครับผมที่รออยู่ตอนนี้ จี เอ็ม ได้ประกาศได้อัปเดตเข้ามาในส่วนนะครับผมเกม Free Fire เป็นที่เรียบร้อยนะครับตามนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมสายฟรีนะครับรวมกิจกรรมฟรีเส้นทางนักสู้นะครับผมอ่ะนะครับ Booyah Day ซีซั่นสองนั่นเองนะครับย้ำว่ามี skin ปืนถาวรตามนี้เลยตามแบนเนอร์นี้เลยนะครับส่วนการอธิบายคลิปเต็มนะครับดูในช่อง Beat Channel กันได้เลยนะครับช่อง YouTube Beat Channel นะครับอธิบายไว้หมดแล้วอย่าลืมเข้าไปกดติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็สำหรับใครอยากได้บัตร Garena อย่าลืมกดหัวใจให้ครบถึง สองแสน หัวใจกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์อยู่ดีกดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับผมขอบคุณครับ